อาตมาภาพก็เชื่อว่าทุกคนอยากคบคนดีอยากมีเพื่อนดี มิตรสหายที่ดี แต่ใครจะเป็นเพื่อนที่ดีแก่เราได้ดีที่สุด ถ้าจะมองร่าง กายมนุษย์เนี่ย คนที่จะเป็นเพื่อนเราที่ดีที่สุดก็คือตัวเราเนี่ย ฝ่ายนามธรรมก็คือจิตใจเรา ฝ่ายศีลฝ่ายธรรมก็คือตัวสติตัวปัญญา อันนี้จะเป็นกัลยาณมิตร เป็นทั้งบูรพาจารย์ผู้นำทางที่ดี จึงจำเป็นที่เราต้องภาคต้องเปลี่ยนต้องใส่ใจฝึกหัดขัดเกลา ดวงจิตดวงใจตนเองให้มากขึ้นมากขึ้น นั่งอยู่ตรงนี้ก็สังเกต หมู่เพื่อนครูบาอาจารย์ เมื่อเช้าก็ได้ยินพระอาจารย์มหาศิลป์ บวชมาจนแขวร่อนมาสันว่า บวชมาจนหัวงอก มานั่งดูเพื่อนครูบาอาจารย์ที่พบกันรู้จักกันตั้งแต่ต้นๆคนนั้นก็อาจจะมรณภาพไปแล้วคนนั้นก็แก่ก็เฒ่าสัญลักษณ์บ่งบอกเครื่องหมายชัดเจน ว่าเป็นคนแก่คนเฒ่า ญาติโยมที่เคยรู้จักกันก็ร่วงหายไปร่วงหายไปไม่รู้ว่าใครไปไหน กลับบ้านเก่ากันไปกลับบ้านเก่ากันไป บางคนก็ได้สั่งได้ลาบางคนก็ไม่สั่งไม่ลาอะไรกัน เราที่อยู่กันตรงนี้ ก็นับวันนับเวลาเสื่อมไปถอยไปเสื่อมไปหมดไปสิ้นไป วันเวลาของชีวิตเหลือไม่เท่าเก่า แต่ก็ยังดีว่า เรายังมีความปรารถนาดีปรารถนาบุญปรารถนากุศล ให้เกิดขึ้นกับดวงจิตดวงใจโดยวิธีการต่างๆที่เราจะทำให้มันเกิดบุญ เกิดกุศลเกิดภูมิศีลภูมิธรรมขึ้นมา